ตะลุยนครวันที่หนึ่งเริ่มค่ะทุกคน ตั้งใจมาขอพรไอ้ไข่ รอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วนะคะ ทุกคนที่กลับมาที่นี่ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขอพรแล้วได้ดังใจหวังเลย ตั้งอยู่ที่อำเภอสิชลนะคะ ขับรถจากราชบุรีมาสิชลประมาณสิบชั่วโมง สายมูห้ามพลาดเลยค่ะปลดหนี้กยศได้ตึกได้บ้านได้รถก็ที่นี่เลย มาสิชลแล้วห้ามพลาดเลย จุดชมวิว สายขนอมสิชล เป็นถนนต่อสองอำเภอ วิวคือดีมาก และร้านรถกาแฟตรงนั้นอร่อยมากขอบอกคนแถวนั้นแอบกระซิบมาว่า ถ้าไปถึงช่วงสายคนยืนถ่ายรูปจะเยอะมาก โชคดีที่เราออกไปแต่เช้าทริปนี้หมดค่าน้ำมันรถ สามพัน ค่าที่พักหนึ่งคืน หนึ่งพันเก้าร้อย ซื้อของปิ้งย่างเองหมดประมาณ ห้าถึงหกร้อย แต่ถ้ามาไกลขนาดนี้แนะนำว่านอนสองคืนกำลังดี แนะนำว่ามาเป็นทริปครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนจะสนุกมาก รอติดตามชมเราได้ใหม่ใน อี พี สอง จะมารีวิวห้องพักสวยๆติดทะเล แบบบรรยากาศดีเวอร์สำหรับทุกคนที่ติดตามเราจนจบคลิปนี้ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ